JANUA แบรนด์น้ำหอมชื่อดังของคนไทยนะคะที่ได้สร้างกระแสไวรัลไปทั่วบนโลกออนไลน์ จนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบรนด์น้ำหอมที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในและก็ต่างประเทศ และล่าสุดนะคะขอสร้างปรากฏการณ์ความฮือฮาอีกครั้งด้วยการคว้าตัวนางงามขวัญใจมหาชน อย่างสาวอิงฟ้าวราหะนะคะมาขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ JANUA นะคะโดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในงานนะคะ Land of Perfume Sense of JANUA Exclusive Event สองพันยี่สิบห้า ไปเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณเอื้อวีลินพัฒน์นะคะเจ้าของแบรนด์น้ำหอม JANUA นะคะให้เกียรติเข้าร่วมงานณ ยูเนียนโคอีเวนต์มอลล์นะคะชั้น G ยูเนียนมอลล์นอกจากนั้นภายในงานนะคะสาวอิงฟ้ายังได้จัดโชว์สุดพิเศษนะคะพร้อมร่วมเล่นเกมกับแฟนคลับ แล้วก็กิจกรรม Lucky Fan Sign นะคะพร้อมถ่ายรูปโพลารอยด์แบบหนึ่งต่อหนึ่งและแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับผู้โชคดีภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ปกติก็คือเหมือนแบบเราก็ใช้น้ำหอมมาหลากหลายเนาะ วันนี้ก็มีแฮชแท็กน้ำหอมอิงฟ้าเป็นของตัวเองจริงๆจังๆสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ ดังอยู่แล้ว จริงๆไม่ต้องมีฟ้าก็ขายดีอยู่แล้ว แต่ว่าก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ JANUA เพราะว่า จากคนที่เราใช้เองจริงด้วย แล้วก็ได้มาบอกต่อกับทุกคนในวันนี้ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแบบอันนี้เป็นน้ำหอมของอิงฟ้าจริงๆ
อย่างของตัวเองค่ะมีการ research มาว่าตอนนี้ใครที่เป็นกำกำลังเป็นกระแสแล้วก็มีกระแสมาโดยตลอดตัวพี่ฟ้าเองเป็นคนที่มีกระแสอยู่ในแพลตฟอร์มเอ้ก็เลยแบบ จิ้มคนนี้ก่อน แล้วทีนี้ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรน้ำหอมอะค่ะพอมันมีหลายกลิ่นหลาย character ใช่ไหมคะเราเห็นพี่ฟ้าในหลาย ๆ บทบาทในหลาย ๆ character เราเลยรู้สึกว่าพี่ฟ้าเป็นคนที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ใช่ค่ะ present แบบน้ำหอมแต่ละกลิ่นออกมาเนี่ยผ่านตัวตนของพี่ฟ้าได้หลายกลิ่นหลายสไตล์อย่างแน่นอน
จริงๆเชื่อว่าถ้าเราแบบไลฟ์ไปเรื่อยๆอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะ น่าจะได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะด้วยตัวตัวผลิตภัณฑ์ที่ขายได้ในตัวเองด้วย แล้วก็แฟนๆเขาก็รอว่าแบบเมื่อไหร่พี่ฟ้าจะมาไลฟ์กับ JANUA สักที เพราะว่าอย่างที่บอกน้ำหอมเป็นสิ่งที่คนต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะความที่เราแบบพูดตรงๆ แล้วก็เวลาเราขายหรือเวลาพูดอะไรเงี้ยเราก็พูดด้วยความจริงใจความซื่อสัตย์จริงๆอะไรเงี้ยคือก็ชอบตรงที่ว่ามันเหมือนเหมือนกับเราอ่ะบางทีคนก็มองว่าเราเท่เราตัวแม่เราตัวลูกเราน่ารักเราเซ็กซี่เราสามารถเป็นได้หลากหลาย character เหมือนกับน้ำหอมที่เราฉีดไปอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างฟ้าเองก็วันละกลิ่นวันละบางทีก็วันหนึ่งมีสองกลิ่นก็มีแล้วแต่ look แล้วแต่สไตล์ที่เราที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็บ่งบอกความเป็นเราได้ดี
เลยค่ะ ในล็อตที่สิงห์ออกไปประมาณห้าแสนขวดที่ได้บอกว่าแบบ สิบหนึ่งสิบล้านสิบกว่าล้านยี่สิบล้าน อันนี้คือเรื่องจริงค่ะพอได้พี่ฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์คือหนึ่งตัวแทนหรือว่า partner ของพี่ฟ้าค่ะเขามีความมั่นใจมากขึ้นว่าเอ้ยเดี๋ยวพรีเซนเตอร์คนนี้จะทำให้สินค้าขายดีอย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ
ให้หมูอ่ะเอา Passion Love ไปฉีด
เพราะว่า
อยากให้หมูได้รับอะไรที่มันติด glam บ้าง ความเป็นตัวแม่หมูมีอยู่แล้วแหละ แต่อยากให้หมูเป็นแม่แบบติด glam บ้างเลย
อ่าถ้าแบบบางกอกคณิกาอ่ะ
Kiss Me More ละกันเพราะแม่กุหลาบก็จะมีความเซ็กซี่ตัวแม่ที่มีความติด glam แต่ว่าความเย้ายวนก็จะมากกว่าหมู
เออแล้วถ้าเป็นอิงฟ้าในเวอร์ชันมีมีเทนในแบรนด์
เป็น Sexy on the beach ละกันเพราะเรามีรอบชุดว่ายน้ำรอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องมีแบบสะบัดผมหรือว่าสะบัดตัวแล้วแบบองศาหมุนตัวแล้วได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอิงฟ้าในลุคสบายๆ
บอนนี่โบละกัน ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเอามาให้ครบสี่กลิ่น เพราะจริงๆสี่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ขายดีด้วยของของ JANUA
ค่ะก็ฝาก JANUA แล้วก็ฝากพี่ฟ้าพรีเซนเตอร์คนแรกของเราไว้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ฝาก JANUA ไว้ด้วยละกันค่ะ เชื่อว่าจริงๆก็คือใครที่ได้สั่งไปก็จะต้องกลับมาสั่งซ้ำอย่างแน่นอน แล้วก็สามารถนำไปปักตะกร้าสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าสินค้าคือขายได้จริง ๆ แล้วก็เอ่อราคาเข้าถึงคนไทยอยู่แล้ว เทียบเท่ากับ counter brand ความติดทนความชัดของกลิ่นอะไรเงี้ยก็ฝาก JANUA ไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมแฮชแท็กน้ำหอมอิงฟ้านะคะ